ไอ โอเค ให้โยสวัสดีเด็กๆหนุ่มๆพี่ๆน้องๆที่หน้าของพี่นะครับ อยู่กับผม Beauty Channel นะครับ ก็อันนี้ก็อยู่กับผมนะคนขี้ก้างนะครับ อีกแล้วนะ เออ ดูหน้าสิ โคตรขี้ก้างเลย อ่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกมก็เกมออกกำลังกายเนาะเออน้องภูมิบอกว่า คิดคิดเออคิดว่าเออ My Hero Academia ในเรื่องออกไหมผมก็รู้จักนะ ไอพระเอกชื่อมิมิโดริยะเนาะ มีบาคุโกแล้วก็ไอตัว ครึ่งร้อนครึ่งเย็นเนี่ยมันชื่ออะไรนุ่มผมจำไม่ได้นะ แล้ววันนี้เราจะมาทดสอบสังคมนะว่าเขาอะจะตีเราหรือไม่นะ อันนี้ไม่ใช่ Blox Fruits แล้วนะ Blox Fruits โอ้โหคือต้องกูต้องแบบ ขี่เรือไปข้ามเกาะนู่นเกาะนี้โอ้เยอะแยะ อาร์มเกนะโอเค เราจะทดสอบคนที่แบบกากๆหน่อยนะนะ อืมให้นุ่ม ตีไหม ตีเปล่า เฮ้ยใครตีกูวะ โอ้ไอ้นี่นี่ไม่เล่นไม่เล่นเพื่อนไม่เอา โอ้รังแกเพื่อนอะอะไรวะ จูบสิจังหวะเนี้ยอย่ามาไล่กู อย่ามาแกรังแกเพื่อนดิ โอ้ยเก่งด้วย เนี่ยผมเกลียดอันนั้นมากเลยอะ มันชอบรังแกเพื่อนอะ เนี่ยมันชอบรังแกน้องคนนี้อะ อู้เห็นไหม อ่ะขอเนี่ยย้ายเซิร์ฟเนาะย้ายเซิร์ฟโอเค อืมก็ก็มาแล้วนะ ดูยังไงเหมือนไปเซิร์ฟเดิมเลยฮะ อ่ะไม่น่าใช่หรอกเนาะ มีคนตัวเล็กตัวใหญ่ตัวผอมตัวก็ขี้ก้าง เราไม่แข่งเราไม่แข่ง เฮ้ยนมจะจะตีเราไหม เนี่ยกรีดไอคนเนี้ย โอ้โหดูดีดูดูนิสัยอะ โอ้โห ดูนิสัยไม่ได้โอ้ขอย้ายเซิร์ฟนะ เฮ้ยเซิร์ฟนี้น่าจะดีนะเว้ยท่านผู้ชมแบบ ควรมีน้อยนิดนึงอะเนาะ ไม่ได้คนแบบกลางๆนิดนึง อ่ะเฮ้ยตีเราอะโอ้โห เล่นหนอเล่นหนอ เล่นหนอ ฮะ กูคือ เอ้ยเป็นคนจะแลกว่ะ อะไร มีแค่ตัวนี้แลกปะ ขอแลกสิ เฮ้ยอ้าว อ้าวได้ ใคร จะเล่นใช่ไหมจะเล่นเหรอจะเล่นเหรอ ฮะ อ่ะทดสอบกับคนนี้อีกทีหนึ่งนะ ตีเปล่า อ่ะอาจจะไม่ตีอ่ะมาเขาไม่ตีก็ปล่อยนะ เฮ้ยเจอเจอคนรังแก อย่ารังแกเขามันไม่ดี เข้าใจไหมเออไอ้เตี้ย นี่ รังแกคนอื่นมันไม่ดีเข้าใจเปล่า เข้าใจไหมนี่เออ เออรังแกคนอื่นมันไม่ดีแล้วตอนนั้นกูไปกูทำคลิปไปตีเด็กไอ้สัตว์ ขอ ขอสิ Hey do my please เอ้าไม่ให้วะ โอเคไม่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  อ่ะดูสิจะตีเราไหม ก็ดู เออ เอาง่ายขอเรียกไอ้ข้างบนไอ้รูปเป็นรูปกล้ามขอเรียกมาว่า สตัดแล้วกันเนาะขอขอเรียกเฉยๆนะที่จริงไม่ใช่สตัดเราก็รู้นะ โอเคอะดูสตัดผมก็เจ็ดร้อย ซี ดี ไอ้ แซด ดี อ่ะ ผม ทำหน้าเฉยไว้ไปกัน เอาไอสัตว์หนีกูเลย อู้น้ำมันยักษ์ไททันนี่หว่า ตีดีไหม ไม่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 เราจะมาทดสอบสังคม ไอ้น้องคนนี้แบบดูแล้วน่าจะขยันนะ อืม ดูเขาแบบจะเปาะเปาะนะฮะ ไง Hi Hi I am a fucking cheese sir ไอ้เหี้ย อือ อือ โอ้โหเจอคนรังแกแบบนี้ผมรับไม่ได้ มา มึงตามมาด้วยกับกู ไปไหนแล้ววะ เอ้ไอ้หนุ่มอ่านายตีเราไหม ตีเราไหม ฮัลโหล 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 อ่ะ หมั่นไส้อยากจะไปตีมันอย่างเลย อืมฮึ เฮ้ยขยับตัวแล้วขยับตัวแล้วมา ฮัลโหลฮัลโหล อะไร ถ้านายรังแกคนอ่าได้ มึงรังแกคนนี้อ่อนแอกูก็ตบมึง เฮ้ยไอ้วุ้ยไอ้บักนี่มันเล่น อืม กูไม่ได้ต่อยเลยเนี่ย นี่เป็นไงเป็นไงโอ้โหเลือดครึ่งหลอด สู้กูไม่ได้หรอกมึงอะ อ่าได้ อ้าว <laughs> ตายพร้อมกัน <laughs> โคตรสูสีกันเลย ไอ้เหี้ยแม่งมีการตายพร้อมกันด้วยไอ้เหี้ย เออไอ้ไอ้หนุ่ม อะไร มึงจะมาตีเพื่อนกันเหรอเอาดิ เชิญเลย อ้าว มามาเดินมาเดินมา เอา เฮ้ย อย่ามาตีเพื่อนกู อย่า อืม จะเอาไงวะ อืออ้าวแล้วกูไปตีคนอื่นด้วยเนี่ย จูบก่อนจูบก่อนตามมาตามมา บักไปดิบักไปดิบักไปดิไอ้ควาย ยังไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ไก่ อะไรเตรียมมาจะชกใคร ฮะอ๋อโอเคโอเคโอเค นี่แล้วก็มีแก้มพี่ เป็นไงเป็นไงเท่ปะ นี่ อะดิ นายนั่งเราก็นั่ง ไปเลยเฮียไม่อยู่แล้ว อือฮึ โอ้โหนี่แบบ รังแกจัดๆอะครับ เฮ้ยมาเทียบตัวเท่าๆกันดีกว่าไอ้น้องชาย ดูดิ ดูมันทำดูมันทำ อืมโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่ง อยู่ไหนวะ โดนไปดีโดนไปดีอย่ามารังแก ไม่ต้องกลัวเราไม่เราไม่ทำนายนาย แต่ถ้ามันทำกูตบมึงเอาดิ อะไรถ้าถ้านายไปตีนะ เฮ้ยเอาวะ อะไรอะไรไปตีมันหนอ เอาดินายตีเพื่อนเราก็เราก็ตีนายนะ ไม่ตีเว้ยทำไมรู้ไหมผัวกูหลอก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  อย่านะอย่า มีคนเจออยู่คนนู้นอันนี้ผมไปรอนะ ถ้าเขาตีผมผมจะช่วยเขานะ มาดิเองมาดิ ไปซะไปฝึกซ้อมซะไอ้หนุ่ม ฮึ โอ้โหดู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  มาก็ไม่บอก มาก็ไม่บอกกันเลย งี มังงี อืมไม่โดนเว้ย สนุกเนาะทำลายคนหนึ่งเนี่ยสนุกเนาะ จะเอาไงวะไปไหนแล้ววะ ลบก่อนเลยนี่นี่นี่ อะไรอะไร น้ำหน้ามึงเนี่ยมันก็แค่ ตัวประกอบเท่านั้นเออ อ่ะผมทำเป็นอู กูว่าวิ่งเร็วเกิน อะไรจะเอาไหม ไอสัตว์ได้ มึงเจอกูนี่มึงเจอกูนี่ อีดอกนี่มันรอดจัดใช่ไหม <laughs> ยังชอบเลย ไปไหนแล้ว อันนี้ใช่ไหมอ๋อนี่ไม่ใช่ เออเด็กดีขยันขยันเออมีหน้าที่ ต่อยก้อนหินไปซะ เออเด็กดีเด็กดีขยันซะขยัน ไอ้เชี่ยไอ้นั่นไปไหนละ อะไร อืม อืมไปไหนแล้วหมดแล้ว นั่นมันควายนี่หว่า ใช่ควายปะ น่าใช่แล้วเนาะขอขอตีสักตาหนึ่งนะขออนุญาตนะ มันไส้มันไส้ ผมไม่ได้ตีครับ มีคนตีครับ จริงครับผมไม่รู้เลยนะครับ จริงด้วยนะ เออก็นั่นเลยสิครับว่าใครตีก็ไม่รู้เนาะ อืมใครตีวะ เออนี่นี่ เอาแล้วกูไปตีน้องเขาขอโทษครับ นี่ มานี่มึงอะ นี่เป็นหนึ่งเอ้ยอะไรอะไรฮะ อะไรน้องก้มตูดไปสิ นี่ อย่ามาซ่า อ้าวได้ อืออือ นี่ อ่า นิสัยนี้เอามาจากช่องเมาคุมอนชาแนลนะ นี่นี่ ชอบรังแกคนอื่นนะ ไม่ก็ต้องมากระโดดกูไม่ดีใจ มึงรังแกคนอื่นอย่างเงี้ยมันไม่นึกนะเว้ย ไปซะ อะไรมีใครคนไหนอีกไหม ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครชอบอย่าลืม ฝากกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วย นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆยาวๆ ขอสิขอขอร้อง ขอร้อง ขอร้อง ขอเถอะ อืม เอ่อ no โอเค อ่ะ ก็จบแล้วนะ ใครชอบอย่าลืม กดไลค์ subscribe รังแกเด็กคนนั้นทำไม มันไม่ดีนะ เออ สวยไอ้น้อง อ้าว อ้าว What the hell โอเค สวัสดีครับ ไปแล้ว